ชีวิตเราไม่มีวันถึงทางตันค่ะเราจะมีทางออกในชีวิตแน่ๆถึงแม้ทางออกนั้นมันจะทุเลศทุลังเหมือนที่ครูบอกครูคะหนูผ่านไม่ได้ครูคะหนูไม่มีทุนครูคะหนูไม่มีตังค์ครูคะหนูขายไม่เป็นอย่าให้เรื่องพวกนี้มันทําให้คุณมารวยในออนไลน์ไม่ได้นะคะเพราะตอนนี้ค่ะครูมาช่วยอีกแล้วค่ะเปิดน้ําหอมค่ะทุกคนหนึ่งขวดหรือสองขวดก็ได้ สามารถเข้ามาเรียนซูมกับครูฟรีซูมมีมูลค่าหลายแสนบาทบอกเลยนะคะคนที่มาแบ่งปันคุณเป็นคนมูลค่าหลักล้านทั้งนั้นเลยนะคะคนที่มาแบ่งปันคุณมีเก็บกําไรรายได้สิบล้านร้อยล้านพันล้านเก็บกําไรหลักเจ็ดหลักอะไรหมดทุกคนเลยมาเรียนฟรีค่ะไม่ต้องจ่ายค่าคอร์สซื้อน้ําหอมสีก้า้าเอาไปถูถถถๆทาๆสวดมนต์เรียกทรัพย์ สี่เก้าเก้าเดี๋ยวได้มาคืนเหมือนสี่หมื่นห้าถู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 ผัวให้สี่หมื่นห้าทุกคนไม่ถูก,ก็แล้วแต่ถูไปถูมาถูไปถูมาถูกรา,างวันที่ห้ากรีดทุกคนคะไม่เคยถูกหวยไม่เคยถูลอตเตอรี่พอมาได้ยินครูบอกว่าให้ซื้อน้ําหอมไปสวดมนทุกคนคะถูกลอตเตอรี่รางวันที่ห้าเออเป็นแบบนั้น ก็บอกให้เชื่อไปเล่นเล่นสนุกสนุกไม่ต้องเชื่อให้แบบว่าอะไรงมงายอะไรเราก็เชื่อไปเธอนี่น้ำหอมนะคะถ้าใครที่ไม่ใช่ชาวพุทธก็รวยรวยรวยโชคดีโชคดีโชคดีเงินไหลกองทองไหลมาเอาเงินไหลมาเอาทองไหลมามีโชคมีลาบมีเงินมีทองค้าขายร่ํารวยผู้คนหลังไหลเข้ามาขายดีขายได้ขายปังพูดไปเสี่ยกได้อะไร เอาผัวรักผัวหลงผัวรักผัวหลงผัวมีเท่าไรให้กูหมดผัวมีเท่าไรให้กูหมดอย่างเงี้ยท่องไปสิทุกคนไม่ใช่ศาสนาพุทธก็ท่องได้อผัวรักผัวหลงมีเท่าไหรให้กูหมดหลงกูรักกูหลงกูมีพันล้านให้กูพันล้านมีเท่าไร่ให้กูหมดนี่ท่องไปเห็นไหมแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนพุทธก็พุทธทางนำมาเงินทำมงนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาผาหาหาลือ พุทธังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังคังนำมาของเอหิมมะเพ่งเพ่งพา่าหาหาลือๆพุทธังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังคังนำมาของเอหิมมะเพ่งเพ่งพา่าหาหาลือๆสามครั้งถูให้ทั่วถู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 มาทางไหนก็มาเด้อโชคลาภเด้อเงินทองเด้อมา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 แบบเนี้ยค่ะเป็นนีมคะทุกคนไม่ต้องไปไม่ต้องไปรอมาเดี๋ยวมาเองมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะคะควงเล็บแล้วนะวงเล็บแล้วนะความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใครเชื่อคนนั้นก็ได้ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่แบบนี้เลยทุกคนคะซื้อน้ําหอมหนึ่งขวดเข้ามาในซูมเรียนหลักสูตรฟรีมูลค่ากว่าหเอ้ยมูลค่าของคนมาสอนเป็นพันพล้านแล้วแต่จะเรียนไม่เรียนแล้วแต่จะเชื่อไม่เชื่อนะคะแล้วที่สําคัญทุกคนคะตอนนี้นะครูมาช่วยเต็มที่แล้วนะใครที่บอกไม่มีทุน มาเลยค่ะซื้อน้ําหอมขวดเดียวเป็นโปรของน้ําหอมนะคะซื้อน้ําหอมขวดเดียวเอาภาพของเราค่ะไปโพสต์ขายกับหัวเอาภาพของเราไปโพสต์ขายนะคะโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายเงินซื้อเลยมีน้ําหอมขวดเดียวไม่ต้องจ่ายเงินซื้อตัวไหนสักตัวเดียวเลยเอาภาพไปโพสต์เอาวิดีโอไปโพสต์เรามีภาพมีคลิปมีวิดีโอมีทุกอย่างให้คุณพร้อมหมดคุณแค่คิดคอนเทนต์ถ้าคิดไม่ออกไปก๊อปพี่น้องเราแต่ก๊อปเบอร์โทรเข้าไปแค่นั้นพอ เอาไปวาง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 ขายได้ให้แม่ทีมส่งให้ค่ากล่องไม่ต้องเสียค่าเดินทางไม่ต้องเสียค่าน้ํามันไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียอะไรเลย,เลยลอรลอรับกําไรอย่างเดียวรอรับกําไรอย่างเดียวขายได้ชิ้นเดียวก็ได้ตังค์ขายโปรก็ได้ตังค์ขายเลทก็ได้ตังค์บอกเลยค่ะถึงขั้นได้ถึงร้อยห้าสิบบาทนะคะทุกคนเริ่มจากได้กําไรให้ไปเลยยี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะคะไปถามกันเอาเองว่า อะไรได้เท่าไหร่นะคะขอไม่สัตยายให้เยอะเบอร์นี้แล้วแต่จะเอาไม่เอาคุณค้าไปดูนะคะต่อหนึ่งออเดอร์นะคะต่อหนึ่งออเดอร์ให้ตั้งแต่ยี่สิบไปจนถึงร้อยห้าสิบนี่คือมาให้ค่ะถึงแค่ยี่สิบเก้ามิถุนานยนนี้เท่านั้นนะคะโอกาสนี้ถึงแค่ยี่สิบเก้ามิถุนานยนนี้เท่านั้นรับก็รับไม่รับก็ไม่เป็นไรนะคะวันนี้มาบอกกันเพราะว่าครูค่ะเคยผ่านชีวิตที่มันแบบ เยอะๆมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นลองชีวิตง่ายๆกันดูบ้างนะคะทุกคนมาให้แล้วอยู่ที่คุณจะรับหรือไม่รับนะคะถ้าสนใจในสิ่งที่ครูพูดทักพี่น้องรบก้าวได้ทุกคนเลยนะคะเป็นโอกาสที่ดีมากแล้วค่ะที่ไม่ต้องไปผปจนภัยประจนอะไรแบบครูนะคะมารวยกันง่ายๆค่ะในเทคนิคที่ครูหาเจอแล้วแล้วครูมาบอกพวกเราทุกคนใครพร้อมรวยมาด้วยกันนะคะเพราะครูเชื่อมั่นมากค่ะว่าน้ําหอมพารวย